สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเก็บเห็ดกับสาวลั่น เห็ดโพนดอกใหญ่ๆครับ เห็ดเขาไข่ ฝนก็บ่ตกมาเลยครับ แล้งแฮง เบิ่งเห็ดอยากออกอยู่แล้วเนาะ
ฝนสิตก แต่ดอกเห็ดก็ยังสวยเหมือนเดิม
โอ้ย อย่า เดี๋ยวเอามือออกมา เห็ดเขาไข่แล้วเห็ดตะไคร้ครับ เก็บเลย ดอกใหญ่ๆ มาก หอมแฮงเนาะ
นี่ล่ะหอม
เอ้า คูดอกหนึ่งก็ได้ครู เห็นไหม เอาขึ้นมาใหม่ครับ เรามาเก็บเห็ดปลวกครับ แดง โอ้ ขายาวด้วย อีกดอกนึงกำลังโผล่ครับ ดอกงามแฮง โอ้ กำลังโผล่ขึ้นมาใหม่เลย สดๆ ร้อนๆ ขาใหญ่แฮงเนาะ จิ้มห่างๆ เพราะมันเลิก ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นแล้วลูก ขึ้นแล้วลูก โอ้ เห็ดปลวก เป็นตาสะออนอีหลี ก็ตามมาทางนี้นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะครับ
กำลังขึ้น
ประมาณนี้ ออกมาแล้วดอกมันบ่ได้ออกหนาเนาะ เอา นี่คือจะว่าเป็นจั่งซั้น มาออกจั่งซี้จั่งใด แป้นๆ
คนมาเขา มันคือเป็นจั่งซี้ อ๋อ มันเป็นจั่งซี้ มันออก
สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้วมัน
มันออก
แดงๆ กำลังขึ้นมาครับ โอ้ จุ่มๆ เลย อ๋อ มันก็ออกเรื่อยๆ เนาะ ออกบ่หยุดนะครับ ออกจากใต้ดินมา นี่หยังเห็ดบ่ เห็ดขี้เถ้ามันออก นี่ครับ ไม่ได้มีนะ โอ้โห อีกดอกนึงครับ เห็ดปลวก โอ้ ดอกงามอยู่ นี่กำลังขึ้นมาใหม่มาเลย แด่แม่นบ่น่ะ <laughs> มันเป็นดินที่คุยกันมาซั่นดีนะครับ กำลังขึ้นมาจากดิน
มาทีเลยบ่
กำลังโผล่ขึ้นมา ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ ไปหาใหม่ โอ้ แจ่มเลย
คู่แฝด
มีดอกนึงครับ กำลังขึ้นมาจากใต้ดินเนาะ โอ้ สวยงามอยู่ ไป จัดด้านในดอกนึงครับ กำลังโผล่ กำลังโผล่ นี่เลย แม่นบ่ได้บ่เห็นได้เห็ดปวก อึ๊บ นี่ครับ อื้อหือ สวยงามเลย พอได้เก็บอยู่เด้อ อย่างเงี้ยนะ โอ้ หลายเติบเลยนี่ สิได้แกงอะไรนี่ หากันต่อครับ นี่ครับ ดอกนึงครับ ขามันหามันโผล่ หาจะยังกินจักรยาน นี่ดอกหนึ่งครับ เตะครับ ตาย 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 ดอกหนึ่งครับ โอ้ มีฮอยคนจิ้มเอาแล้วเนาะ มันมีฮอยคนจิ้มเอาอะ ขายาวมากเลย เห็ดแดงดอกหนึ่งครับ ดอกงามอยู่ ต้องค่อยๆ หาไปจั่งซี้ครับ อันนั้นเห็ดเดียวใบไม้ ใบไม้ เห็ดปวกบ่ นี่ครับ เห็ดปลวก เห็ดปลวก นี่ดอกหนึ่งกำลังขึ้นเห็นบ่ครับ กำลังโผล่ขึ้นมาเลยนะ จากดินเลยนะ อันนี้แม่นบ่ ทางนี้ ทางนั้น อันนี้ นั่นแม่นบ่ แน่นว่าแล้ว
อุ้ย นี่เด้
แต่ยังมันขึ้นมา
นี่ดอก
มันขึ้นมาจากดิน ที่เป็นปุยๆ ครับ ครับ งัด งัดในก็ได้ งัดเข้าใน งัดเข้าในอะ หาใหม่มันหลาย ฮากมันเลิกบ่ เออ พูดแล้ว พูด สุดยอดเห็นบ่ ฮากมันเลิกไง มันหมานครับ เก้า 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 เขาเสียหายไง มันกำลังขึ้นมาเลยครับ กำลัง
จะตายเยอะจะเห็ด
โอ้ ดินพุยไง
แม่นนะ
ดินมันพุยอะไร มันกำลังขึ้นมาเลย
ทางใด
เห็นบ่ หาอยู่จังต้นก็ยังพ้อคือเก่า ดอกหนึ่งครับ ขาบ่ค่อยงามเนาะ มันแรงครับ
แม่นบ่
เห็ดระโงกเทา เห็ดขี้เถ้าแล้วครับ ดอกงามๆ มีดแต่ยางจิ้มขึ้นมา ปวกกิน อ๋อ ยังได้ครับ ยังได้ครับ
เห็ดระโงกก็สิออกอยู่เด้อ
จุ่มๆ ครับ เห็ดขี้เถ้าเห็นไหมครับ เห็ดนี่ออกก็เป็นสัญญาณของเห็ดระโงกสิออกตามมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีฝนเลย โอ้ ดอกงามอยู่เด้ล่ะ
เห็ดไข่
บ่ได้เป็นเห็ดอีหยัง เก็บแล้วมันก็ได้ เห็ดเบื่อ อ๋อ ดอกงามมากเลย มันก็คือเห็ด
เห็ดโพน
เห็ดโพนครับ เออ สวยงามเลย สวยงาม
เห็ดโพนออกเด้อ
หาเบิ่งหม่องที่เคยเก็บครับ โอ้ ขอบคุณนะครับ ตอนนั้นครับ เห็ดโพนนะครับ เห็ดโพน โอ้ ดอกงามอยู่เลยนะครับ ดอกมันจะแข็งครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยได้รับน้ำนะครับ โพน โอ้ หลายแล้วเด้เนาะ แป๊บเดียวครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ อันนี้เห็ดไข่ครับ บ่แม่นเห็ดโพนนะพี่น้อง เห็ดไข่ ใช่ไหม ดอกนึงก็ต้องไต่ครับผม ดอกง่ายแน่นอนนี่ โอ้ ขาบ่ลืมเลย เอ้า ก็ยังบ่เก็บมาดีๆ ล่ะ
บ่ มันผุ บ่ต้องเอามันตัวมัน
เห็ดอะไร เห็ดถ่าน เห็ดขี้เถ้าครับ เห็ดปลวกดอกเดียวครับ อาจจะพอหลายหน่อยพี่น้องเนาะ เฮ้ย มาตะไคร้ได้ดอกเดียว มันออกอยู่ในเห็ดปลวก เห็ดปลวกเดียว ดึงมาโลด
มันหลวม
ดึงมาง่ายเห็นบ่
แม่น
นี่ดอกหนึ่ง เห็นแล้วอยู่หนึ่งได้แล้ว เห็นแล้ว ได้แกงแล้วครับ
ลอง ลอง
โอ้ ย่างมาตั้งต้นครับนี่ ย่างผ่านหลายรอบเลยครับนี่ ไม่เห็นนี่เนาะ ออกอยู่อีกมุมหนึ่งครับ เห็ดโพนครับ เบิ่งกันนะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง
งามเนาะ โอ้
มันหมานอยู่เด้ ไปหากันต่อ ออกอยู่ท้ายโพนเลย ออกอยู่ตีนโพนนะครับ ต้องค่อยๆหาครับ เห็ดระโงกเทาดอกนึงครับ
สีส้ม
ณ จังหวะนี้ช่วงนี้ก็ต้องหาเห็ดจั่งซี้ไปก่อนนะครับ <laughs> รอฝน เห็ดหาดครับ เห็ดหาดสีส้มนะครับ เตรียมมือเลยบัดนี้ เอาไปนึ่งครับ กินกับส้มหมูนี่สุดยอด นี่ โอ้ หลายดอกอยู่เลย นี่ โอ้ มันเฒ่าแล้วครับ นี่ดิ ดอกอ่อนมัน ได้หมด ส่ำนี้ก็ได้ แต่ว่าดอกนั้นๆ เฒ่าแฮง โอ้ เต็มมือเลยครับ ได้แจ่วหนึ่งตัวนี้ เห็ดหาด เห็ดหาดครับ
เห็ดหาดนี่
ถูกต้อง เก็บเห็ดเผิ้งกระจ้อนครับ เอ้ย ดอกงามแท้เลย วันนี้เราได้กินแกงเห็ดรวมแล้ว โอ้ย งั้นมาปลูกไว้ให้เราเก็บนะครับ ดอกงามเลย ค่อยๆ ส่อง
หาต่ออยู่
ใจเย็น ใจเย็น ค่อยๆ ส่องครับ ค่อยๆ ส่องครับ โอ้ สุดยอดอันนี้ นี่ เดี๋ยวพาเก็บยาวๆ ครับ เอาค่อย ออกไปจุ่ม เป็นแก่ง
เป็นกลุ่ม เป็นแก่ง
หอมมันเลยตัวนี้ ไม่ฝ่าเอาไปใส่เด้อ หาใส่กระตือไปก่อน เอาซอยหาเด้อพี่น้อง ซอยหาเนี่ย แม่มันนี่ยังมีหาแล้วบ่
นั่งอยู่แนมไปก็เห็นดอกหนึ่ง
โอ้ มีการแอบด้วย เป็นโซนแอบอีกแล้ว เอาหา เดี๋ยวผมจะหาเบิ่งโซนบนกันครับ ปัญหาพ่อ เมื่อกี้ตอนทางย่างลงมาพ้อเห็ดอิหยังกระดอกหนึ่งวะ ออกยาวไปทั่วก็ค่อยแน่เนาะ พืชเป็นซั่นเนาะ มันมีมั้งล่ะ มันพี่ พี่ พี่ มานี่ มานี่ เมื่อกี้เห็นหยังดอกหนึ่งนี่ นี่ เห็ดอะไร เห็ดเบื่อ เห็ดอิหยังวะ โอ้ย เห็ดเบื่อ เห็นบ่ทั้งหมด โอ้ย พูดน่ะ เอาเสร็จเลยครับ โอ้ย มันมาในกระบอกนี้เห็ดปวกกระไรได้ครับ ไปหาเบิ่งดูผม ไปเบิ่งทางนี้ เบิ่งเห็ดอันนั้นออกนะ เห็ดขี้เถ้ามักออกอยู่หม่องนี้ โอ้ ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย อากาศมื้อนี้ เดี๋ยวมาแวะหาเบิ่งฮ่มนี่ก่อนครับ ที่เคยเก็บครับ
เบิ่งเขาหาเห็ดดำกันเลยเด้อ
เจอเห็ดระโงกบ่วะ
นี่ หนึ่งดอก
อ๋อ ว่าแล้ว ผมเคยเก็บบ่พลาดครับ บ่พลาด
บ้าแล้วเนาะ
โอ้ ดอกใหญ่เนาะ
เห็ด
เมื่อวานคือสิพอดี
เห็ดบ่มีฝน
ค่อยๆหาดิ
เคลียร์บ่ได้กินได้ค่ะ ยังดำอยู่ค่ะ
ต้องเคลียร์ครับ
มันหนา
เห็ด
เคลียร์ถุง
เห็ดพุงหมูเนาะ
หยังนะ
เห็ดพุงหมูวะ ปกติเดี๋ยวนี้นี่ดอกนึง
ดอกงามเนี่ย
ธรรมดาเนาะ
พุ่นพุ่นพุ่นเลยโยง
เออ แม่นอะดิเว้ย เดี๋ยวไปทางพี่ครับ
มากมากเลย เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้ ดอกงามเนาะ เอ้ย อย่าพี่น้องเอ้ย เห็ดถ่านที่นิยมมาเป็นนึ่งครับ นึ่งจิ้มแจ่ว หรือว่าการนึ่งกินกับส้มบักหุ่งนี่ โอ้ย แซ่บแฮง โอ้ ดอกงามดีว่ะ เห็นไหม พู้น ดอกหนึ่งพู้น
โอ้ ใหญ่ดีค่ะ
เทินๆเลย
เดี๋ยวออกมา
เขามานี่ก็ได้ตัว นี่ครับ เห็นเนาะ
เขาป้องนี่
ไปส่องหาอีกก่อน โอ้ โอ้ย ไม้สวนที่หัว เปิกใหม่ ปกเลย หาอีก หาอีก อาจจะมีหลายดอกนะครับ มาหาได้ยังเด้อ มาหาได้
ส่องดีๆ ดอกมันดำ มันเนียนหน่อย
ซ้ำหนึ่งก็แนมบ่พ้อเลย แปลกๆ ดอกมันดำแฮง เดี๋ยวมาส่องอยู่นะ มื้ออื่นกินบ่ได้แล้ว มื้ออื่นก็กินบ่ได้ละเห็ดนี่ มันแข็งนะครับ เออ นี่ไว้ตรงนี้ นี่เด้ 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 นี่ นี่ เห็นปะ นี่ไง อันหนึ่งบ่เห็น อันหนึ่งบ่เห็น
แบบนี้ยังกินได้อยู่ ถ้าดำบ่ได้
อันหนึ่งบ่เห็นเลยนี่ โอ้ เกี่ยวกัน มันอาจจะออกเป็นเวิ้งไงของเขาอยู่นะ เป็นเจ้าโคจะขี้เสียบนี่อยู่ในกระใบแล้วพี่น้องเนาะ ไป เก็บม่วนคือเก็บเห็ดละโงกก็สุดยอดเลยแล้ว มันได้เลย
เก็บจนเหนื่อย บ่เคยเก็บเห็ดละเมื่อย เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจ อุ่มทั้งใจ
หาเบิ่งข้างหลังนี่ปะ บ่ได้มาตั้งผีโดนเหรอ ดอกครับผม ไป หมดแล้วล่ะพี่น้อง หมดแล้ว โฮมนี่ มา เอาเห็ดมาเบิ่งเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย มื้อนี้ได้เห็ดหยังเนี่ย โอ้ โอ้ หลายดอกอยู่นะครับ ไป มันๆ ครับ เลย เดี๋ยวไปลุ้น
ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีสำหรับบ่มีเห็ดเลย
ลุ้นกันต่อกันด้านหน้าครับ ไป
บ่มีคนเลยมาหาเนี่ย
ครับ เป็นไงม่วนในบ่ครับมื้อนี้ครับ ผมกับสาวหลันพามาเก็บเห็ดนะครับ หลักๆ มื้อนี้เฮาได้เห็ดปวกเนาะ เห็ดปวกกับเห็ดโพนนะครับ แล้วก็มาประตบท้ายด้วยเห็ดถ่านเฮา แล้วก็เห็ดห่าน แล้วก็เห็ดผึ้งกระจ้อนนี่ครับ หมู่ใหญ่หมู่หนึ่งนะครับ อู้ ถือว่านี่ได้แกงอยู่เนาะ ครับ ช่วงนี้เห็ดมันบ่ค่อยมีครับ กับพยายามตระเวนหาเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้าเห็ดหลายนี่เฮาบ่ต้องไปไกล บ่ต้องอันนี้ บ่ต้องไปไกลนะครับ คือซุมื้อนี้ต้องไปไกล ไปหลายป่านะครับ ก็สิได้แต่ละดอกนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกผมกับสาวหลันนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สู้เต็มที่ครับ <laughs> มึงว่าไปดงใหญ่กาลากเลย <laughs> อันย้อนอย่างเงี้ย เฮ็ดหยังก่อน เฮ็ดดินจือแดงเนาะ
แม่นค่ะ นี่เห็ดป่นนี่ก็ได้ป่นค่ะ นี่เห็ด โอ้ย ได้เห็ดงามได้มื้อนี้ เห็ดเป็นตากินแฮงได้
แม่น
เบิ่งติล่ะ เห็ดปวกก็เป็นเห็ดแกง
เห็ดโพนก็ดอก
เห็ดโพนก็ดอก ใหญ่ๆ แข็ง มีแต่งามๆ
เนาะ หอมปิ้งป่นนะครับ
แม่นค่ะ เบิ่ง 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 สิเบิ่งดอกนี่ ชอบแฮง จุ่มมันก็จุ่มงามได้ แต่คันฝนมาส่งแหน่จักหน่อยนี่
หอมๆ นี่เห็ดปวกก็ดอกงาม
แม่นค่ะ
ไป กลับบ้านแล้วครับ